คลิปนี้มาดูวิธีรื้อหัวคอมอาร์คอ่าสไตล์ช่างบู้กันหน่อยครับ นี่นะครับ หัวคอมแบบนี้นะครับ มันอาร์คนะครับ อาร์คแล้วมันมันงัด มันจะงัดงัดรื้อเลย มันไม่ขึ้นนะครับ นี่นะครับ แน่นเลยครับ อ่า มาดูวิธีของช่างบู้หน่อยนะครับ อ่า เดี๋ยวช่างจะทำให้ดูนะครับ นี่นะครับ ใช้คีมตัวนี้นะครับ คีมตัดนี่ครับ นี่ครับ เป็นไงครับ ง่ายไหมครับ ครับเรียบร้อย เป็นไงครับ ง่ายไหมครับ แต่ก่อนใช้ก็ใช้เหล็ก เหล็กสับเนี่ยครับ สกัดเอา แบบนี้ก็ง่ายดีครับ สะดวกรวดเร็ว โอเคแจ๋ว เส้นข้างล่างก็งัดเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เสร็จแล้ว เป็นไงครับ ที่เหลือก็ดัดให้ตรงแล้วเผาข้อออก ทำบิ้วใหม่ โอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ